เรามา ดูถังน้ำมันของรถ Honda City นะครับ ครับตอนนี้เรากำลังถอดปั๊มติ๊กนะครับ นี่ไม่ใช่ติ๊กธรรมดานะครับ นี่ครับเปิดออกมาแล้วครับ นี่คือสาเหตุของ ถังน้ำมันที่ไม่มีน้ำมันนะครับ รถท่านใดที่เติมน้ำมันน้อยๆก็ระมัดระวังนะครับ ดูสภาพแล้ว แต่ว่าปั๊มนี้เราลองแล้วนะครับ ใช้งานได้ครับ ป้อนไฟเข้าแล้วใช้งานได้นะครับ แต่ว่าคราบสนิมต่างๆตรงนี้เกิดจากการเติมน้ำมันน้อยนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของถังน้ำมันครับ ภายในก็คาดว่ามี สนิมพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างถังกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับใน คลิปต่อไปครับ